พี่วู้ดดี้ครับกับพี่โอ๊ตครับนี่ร่วมงานโปรเจกต์คู่กันเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นการร่วมทำงานโฆษณาแล้วก็แคมเปญเป็นครั้งแรกด้วยกันอย่างเป็นทางการ เพราะว่ามีทั้งถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนิ่งร่วมเดินทางกันจริงๆก็ครบสมบูรณ์แบบ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันของชีวิต <laughs> ในปีนี้
ตอนถ่ายทำเป็นยังไงบ้างคะแบบ นั้นเป็นยังไงบ้าง
ต้องบอกสนุกมากเพราะว่าจริงๆทุกอย่างที่ทำอ่ะเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วคือผู้กำกับไปหามาได้พี่เกาหามาได้ว่าแบบเฮ้ยนี่คือสิ่งที่เราถนัดและแบบอย่าง sound healing ที่ไปทำอย่างที่ออกกำลังกายปั่นจักรยานหรือเล่น SUP board อะไรพวกนี้เป็นสิ่งที่เราทำกันอยู่แล้วในแบบทุกอย่างคือพอพี่เขาบอก เห็นที่ต้องทำเนี่ย enjoy ครับ
แต่การที่ you มา heal I อ่ะในการเคาะ
อ่าฮะ
sound I ก็ไม่เคยมี you มา heal I นะ I ว่า you ควรไปเรียน
เออจริงจัง
คลาส healing แล้วก็มาเคาะ
ใช่
ก้องให้ I ฟังตอนเช้าก้องตอนเย็นก้อง
แต่ที่ได้ทำให้ก็โอเคไหม
ใช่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 ก็ไปเรียนเพิ่มนะจะได้ you เคาะ I ก็จะได้มาหา
อืม
ก้อง I ก็วิ่งมาหาดีไหมที่รัก
ดี
ปกติคู่เราก็เป็นสายแบบสายเที่ยวอยู่แล้วใช่ไหมพี่พอได้ร่วมกับแคมเปญนี้รู้สึกว่ามันดีอย่างไรบ้างครับพี่
ใช่
พี่ว่าวันนี้เราได้เดินทางออกไปแล้วก็สำรวจทั้งเมืองไทยเองแล้วก็ตัวเราเองด้วยเราอยู่ในช่วงจังหวะที่คนกำลังให้ความสนใจกับการมาสำรวจการ heal จิตใจ heal จิตใจที่มาเป็นคู่หรือมาเป็นเดี่ยวได้งั้นตรงเนี้ยเราคิดว่าเมืองไทยมีครบตอบทุกโจทย์เพราะถ้าถามว่าคลาส healing ระดับโลกเลยเนี่ยที่นี่ก็มีหรือแม้กระทั่ง retreat ที่มีการดูแลเรื่องจิตใจทั้งกายใจ mind body soul ที่นี่ก็มีเมืองไทยก็มี คือหันไปทางไหนเมืองไทยมันมีครบจากเดิมที่เราต้องรู้สึกว่าเดินทางอยากไปต่างประเทศไปหาประสบการณ์กลายเป็นว่าเมืองไทยเรามีครบทุกประสบการณ์และภาษาใช่ไหมที่รักพอเราเป็นภาษาไทยปุ๊บเรารู้สึกว่ามันเป็นบ้านเราครับคนไทยกันเอง
อืม
friendly อาหารอร่อย
ไปที่ไหนก็มีแต่คนยิ้มแย้มต้อนรับเนาะพร้อมดูแล เปิดใจรับเราทุกคนครับ
ก็เคยคุยกันนะใช่ป่ะบางประเทศที่เราไปเนี่ยแค่จะจับเขาอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ผมก็ต้อง
เขา
อึดอัด
ทำอย่างนี้เลยนะเฮ้ย เดี๋ยวโดนโบยเดี๋ยวโดนเคี่ยนเดี๋ยวประหารแล้วก็ เราลืมเรื่องแบบนี้เพราะเราไปไหนเราจะเกาะแฟนใช่ป่ะ
ติดกัน
แล้วประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยบางทีไปก็ไม่ได้
ครับ
แล้วก็เลยมานั่งคิดว่าเราอยู่ในสังคมหรือชาติที่เรามาไกลกันมากที่ผมสามารถจูงแฟนไปได้แล้วก็หนุ่งหนิงกันได้เพราะว่าถ้าเป็นที่อื่น
ก็ต้องระวัง
ไม่ได้บอกว่าทุกประเทศเป็นแต่ว่ามันก็มีความอันตรายสำหรับเราแล้วบางทีผมเป็นคนเพิกเฉยเรื่องนี้ผมเป็นคนที่ชอบจับแฟนชอบ skinship แต่นี่ไม่เลยเขาก็จะระวังมากบางทีแบบดีๆหรือก็เราก็กระเด็นออกไป <laughs> เขาก็ ผลักมาทันทีเอาเป็นว่า
อยู่เมืองไทยสบายใจ
อยู่เมืองไทยสบายใจ
อยู่เมืองไทยเราเปิดกว้าง
ใช่
ไปทำอิสระได้เลยแบบ
ครับ
ใช่ใช่
แล้วไม่ได้พูดถึงแค่คู่ LGBTQ อย่างเดียวผมว่าทุกคู่อะฮะแล้วไม่ใช่คนที่ ไม่จำเป็นต้องมีสมมติคู่รักหรือว่าคู่เพื่อนอะไรก็ได้นะครับตอนนี้เรามีกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ที่ขยายใหญ่มากขึ้น บางคนก็ไม่ได้อยากจะมีความสัมพันธ์ไม่ต้องการแต่งงานต้องการเที่ยวกับเพื่อนนะมันใหญ่ขึ้นล่าสุดประชากรของคนไทยที่เป็นโสดครับเยอะมากๆแล้วคนก็อยากไปค้นหา ตัวเองกับกลุ่มคนที่อาจจะไม่ได้สนิทด้วย แต่ว่ามันก็จะเป็นการสร้าง community ใหม่ๆ ในวันนี้
ว่าความน่าสนใจคือบางทีเรามีเพื่อนต่างประเทศเขาเข้ามาแล้วเขาจะไปเที่ยวหลายๆอย่าง ซึ่งเราบอกว่าเออเรายังไม่รู้เลยเมืองไทยมีด้วยเหรอ แล้วเขาก็จะเห็นความสำคัญของประเทศไทยเราถึงรู้ว่าเออมันมีอะไรที่ให้ไปสำรวจเกาะโน้นเกาะนี้หรือว่าแบบคลาสต่างๆอะไรต่างที่ให้ไปลองดู ก็เมืองไทยมีอะไรที่หลายๆที่เขาเข้ามาหลายๆคนคนต่างประเทศเขาเข้ามาค้นหาที่เราครับบางทีเรายังไม่รู้จักเขาเลย
ต้องถามเพื่อนแล้วครับเดี๋ยวนี้ร้านไหน you I ต้องกินร้านไหน ในกรุงเทพด้วยแหละต้องถามเพื่อนนะฮะ you I จะไปต่างจังหวัดเนี่ยไปอยู่โรงแรมที่เขามี sound healing ไปที่ไหน ไปแช่น้ำแข็งที่ไหน ถามเพื่อนหมดเลยชาวต่างชาติรู้มากกว่าคนไทย
กลายเป็นว่าเขารู้
บ้านเราดังดังไป
เขารู้มากกว่าบ้านเรา
ในเรื่องนี้ดังไปถึงต่างประเทศมาก
เราก็เลยช่วงที่ถ่ายแคมเปญนี้ก็เลยบอกว่าที่รักไม่ได้ละสิ้นปีเนี่ยตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาที่เราคิดว่าจะไปหลายแห่งเนี่ยเอ๊ะอยู่ที่นี่ดีกว่า
เปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนมาเที่ยวในไทยดีกว่า
โอ้ เที่ยวไทยดีกว่าสะดวกสบายง่ายแล้วผมว่ามันง่ายอ่ะ เราชอบอะไรให้มันง่ายๆ แค่คิดไปต่างประเทศบางทีเครียดเลยนะตอนนี้โอ้โหกว่าจะจองร้านกว่าจะต้องไปเข้าคิวกว่าจะไปแย่งกับทุกคนแล้วเราคิดว่าตอนนี้ชีวิตเราไม่มีเวลามานั่งคิดเยอะอะฮะเราอยากไปเลยหรือเปลี่ยนใจได้ก็ไหลไปตามน้ำ
อ่า
ใช่
แล้วอย่างที่ที่เราไปมันมีแบบอันที่ไหนที่มันเป็น unseen ที่อยากจะแนะนำ
จริงๆ อันนี้ไม่รู้ unseen หรือเปล่านะแต่เราเพิ่งไปมาเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วอยู่ดีก็ ขับรถออกไปเขาใหญ่ที่เป็นงานศิลปกรรม
เขาใหญ่ Art
Art Forest
เขาใหญ่ Forest
เออแล้วก็แบบพิเศษมากมันจะมีโชว์มีการตั้ง ศิลปะเนาะ ผมว่า ไม่เคยไปแล้วไปเห็นก็อึ้งกับเฮ้ยเรามีแบบนี้ในประเทศเราแล้วด้วย มีอะไรที่ประทับใจบ้างไหม
ก็เห็นด้วยเหมือน you นะแกลเลอรี่ที่ไปมาล่าสุดเป็นแกลเลอรี่กลางแจ้งนะครับในป่าเนี่ยจะมีงานศิลปะมากมาย ซึ่ง โดยรวมเนี่ยเราจะเที่ยวกันในกรุงเทพถ้าเป็นเรื่องของ museum แต่นี่มันคืออยู่ในป่า แล้วมันก็เป็น open air ชอบมากนะเขาใหญ่ Art Forest อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ประทับใจ
ถ้าไม่นั้นเราก็จะเป็นสาย adventure เราก็จะสายแบบไปเล่นน้ำดำน้ำปีนป่าปีนเขาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ทำเป็นประจำเลยเพราะเมืองไทยก็จะแบบโอ้โหมีที่ที่สวยติดระดับโลกเหมือนกันอย่างดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยไป
ครับ
freedive ไปอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย
อืมนอกจากนั้นก็มี unseen ผมว่าทุกจังหวัดมี unseen แล้ว เออ เดี๋ยวนี้อาจจะเป็นร้านอาหาร unseen มากกว่าที่แบบเฮ้ยมีร้านแบบนี้ด้วยมีร้านกาแฟแบบนี้ด้วยช่วงนี้ฮิตก็คือไปหาร้านมัทฉะ
มัทฉะ
มัทฉะ
เป็นกระแส
มัทฉะที่เป็นกระแสมาจากญี่ปุ่นที่ตอนนี้มันหากินยากอะครับแต่ว่าก็ยอมรับว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่ของญี่ปุ่นหรือของชาติไหนแล้วตอนนี้คือคนไทยก็ฮิตมัทฉะก็เดี๋ยวนี้พี่ก็ search เอาว่าเอ๊ะตอนนี้ร้านมัทฉะมีที่ไหนก็ไปร้านมัทฉะใกล้บ้านฉัน
อ่าฮะ
แล้วก็ไปดูสไตล์เนี่ยเดี๋ยวนี้ชอบศึกษาร้านมัทฉะชอบกระบวนการชอบวิธีการชอบไปดูคนชงแม้กระทั่งไปต่างจังหวัดเนี่ยมีร้านมัทฉะดีๆเยอะมากอันนี้ส่วนตัวนะ
ร้านน่ารักน่ารักเยอะมาก
ครับ
ล่าสุดไปหัวหินมาเพิ่งไปมาเมื่อ4 วันเนี่ยไปอยู่หัวหิน ก็ไปหาร้านมัทฉะ ก็ search ร้านมัทฉะช่วงนี้อินก็เลยชอบ ของ you อะครับที่รัก
เราไปน่านป่ะร้านกาแฟร้านอะไรน่ารักน่ารักเยอะมากร้านชาร้านอาหาร
อืมอืมหาที่ที่เราไปกันได้สองคน
อืม
ก็อยาก คือชอบหาที่ที่ถ้าจะพาเพื่อนไปก็บวกได้ เช่นสมมติบางรีสอร์ทเนี่ยเฮ้ยพาเพื่อนไปไหมถ้าไม่ไปก็ยังไปกันสองคนได้ดังนั้นเราชอบคิดที่ที่ไปเผื่อคนอื่นด้วย เผื่อ last minute นาทีสุดท้ายเราชวนกันได้
เราแผนได้ตลอดใช่
ใช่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 อ๋อแล้วก็อีกอันนึงตอนช่วงนี้ก็คือพาหลานๆไปเที่ยว
อ่า
เหมือนครอบครัวลิดีแบททูอ่ะใกล้แล้วเพราะว่าพ่อแม่ของหลานๆบางทีก็ส่งมาให้อยู่กับลุงไง1 2 3 5
หลานห้า
ก็เริ่ม
คน
คน
เป็นครอบครัวใหญ่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ช่วงนี้ก็ staycation นะครับ แวะไปอยู่ตามโรงแรมต่างๆ เพราะมาบ้านเราเนี่ย บ้านพัง วิ่งบนโซฟา
รับมือไม่ไหว
รับมือไม่ไหวครับ
เหมือนมีหมาสี่ตัว ไม่ได้เปรียบว่าหลานเป็นหมานะแต่มันก็ใกล้แล้วล่ะมันวิ่งกันเหมือนหมาสี่ตัว แล้วก็เอาไงดีเนี่ยก็เลยต้องไปเช่าโรงแรมซึ่งตอนนี้หลังจากที่ เปิดมาเนี่ยก็เริ่มหาโรงแรมต่างๆตอนนี้ก็ล่าสุดเนี่ยสิ้นปีนี้ก็จะไปหาอีกเหมือนกัน
ค่ะ
ง่ายมากเลยครับคุณก็ไปเปิดโรงแรม
อืม
เปิดโรงแรมเลี้ยงหลานโดยเฉพาะอย่างเงี้ย
ใช่ไหม ใช่ครับ
พาไปเที่ยวพัทยาพาไปอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เปิดแสงเขาก็จะมีกิจกรรมที่หลานๆจะชอบ
ใช่ เฮ้ย ล่าสุดไปโรงแรมหนึ่งอยู่ใกล้เนี่ยห่างไปไม่เท่าไหร่ไม่กี่ก้าวเนี่ยเฮ้ยมันมีสวนมันมีสระน้ำมันมีเกมมันมีห้องโน่นนี่นั่นรู้สึกว่าแบบ
มันครบเนาะ
เฮ้ยครบครันน่ะใช่ป่ะเราห้องราคาก็โอเคจับต้องได้ไม่ได้หรูหราอะไรจะเกินหรูหราจนเกินไป
ใช่ใช่
และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็เริ่มเห็นแล้วว่าเดี๋ยวจะมีเทศกาลพลุ
พลุที่พัทยา
นานาชาติที่พัทยาตอนนี้กำลัง
พัทยา
search แล้วอยู่โรงแรมไหนดีเมื่อกี้กำลังนั่ง search อยู่เนี่ยว่าอยู่ในโครงการเว็บไซต์ของเขา
เที่ยวไทยไม่รู้
สุขทันทีใช่ป่ะ
เที่ยวไทยไม่รู้
อ๋อ
เที่ยวไทย
ใช่
ลืม
ไม่รู้ลืม
ไม่ลืม
.com
เมื่อกี้มันขึ้นว่าคลิฟที่รัก
อ่าอ่า
ที่งาน Fireworks Festival ที่เขารถติดมากอ่ะไอก็ยังอยากลองไปดูนะ
อืม อืมอืมอืมหลายประเทศมาจัดพลุมากเออ
สิ้นปีเนี้ย ใช่ ตอนนี้ก็คือแผนว่าจะไปกันเองถ้าไปกันเองส่วนใหญ่จะเป็น day trip ขับออกไปเพราะพี่โอ๊ตเนี่ยชอบขับรถ
อืม
พี่ก็จะนั่งข้างๆแล้วก็เลือกเลยว่าไปเขาใหญ่ไหมไปลพบุรีไหมไปหัวหินไหมนี่คือ day trip ถ้า overnight ตอนนี้ก็อยากมีหลานๆอยู่ด้วย
อืมทีนี้มาที่เรื่องที่พี่วูดดี้บ้างตอนนี้แบบทำงานเยอะจนแบบล่าสุดเห็นลื่นล้ม <laughs> สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวตอนนั้นเป็นยังไงบ้างพี่ร่างกายโอเคไหม
ก็สติไม่อยู่กับตัวตอนนั้นจริงๆนะ
<laughs> มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็ ตอนนั้นคือคิดหลายอย่างทำหลายเรื่องแล้วกำลังจะเดินก้าวออกจากตรงระเบียงออฟฟิศปรากฏว่าด้านหน้าเนี่ยมันเป็นเหมือนโคลนใช่ไหมฮะ
แอ่งน้ำมันเป็นตะไคร่
แล้วมันก็อยู่ตรงนั้นมาเป็นเดือนแล้ว
เออ
มันเป็นเดือนแล้วนะ
ครับ
แล้วพอเราฟาดปุ๊บเนี่ย ในหัวคิดเลย ไอ้แอ่งน้ำเนี่ยมึงมาอยู่อะไรตรงนี้ มึงมาอยู่อะไรตรงนี้มึงอะผิด
แต่มันอยู่เป็นเดือนแล้วนะ
ได้มึงอะผิดไม่เคยบอกตัวเองแล้วสติไม่มีตกไปลองกับพื้นปุ๊บ
เออ
ที่นอนอึ้งอยู่เนี่ยไม่ได้ว่าเจ็บอะไรไม่ได้เจ็บ
อ่ะ
แค่กำลังคิดว่าเฮ้ย เราต้องเบรกไหมวะ
อืม
เพราะตอนนี้เนี่ยกำลังยุ่งเหยิงกับการประชุมยอมรับว่าเครียดมากก่อนที่ภาพที่เห็นนะ
ครับ
มันต้องตัดสินใจหลายอย่างก็เลยลงไปแล้วก็อ่ะเปลี่ยนพลังงาน เปลี่ยนความคิดใหม่ตอนนี้
อืม
เปลี่ยน energy ก็ลุกขึ้นมากับพลังงานใหม่ตอนนั้น แล้วหลังจากนั้นก็มีสติมากขึ้นทุกวันนี้คือกลายเป็นว่าทีมงานระหว่างถ่ายอยู่อะ
ครับ
จะลื่นไหมนะ อยากได้
เหมือนทีมงานรอ
อยากให้ผมล้มอยากให้ผมโดนกระแทกอยากให้มีอุบัติเหตุ
อืม
แต่หลังจากนั้นต้องเช็คร่างกายไหมคะแบบว่ายังคงปกติไหมคุณหมอได้
พี่ก็ต้องพี่ขอชื่นชมตัวเองนะครับที่เขายังเข้ายิมอยู่
อ่า
ยังดูแลร่างกายแล้วก็เล่นเล่นกล้ามมัดก้นเพราะว่าถ้าไม่มีกล้ามเนื้อมัดก้นเนี่ยป่านนี้พี่หักแล้วเรียบร้อย
โอ้แสดงว่าลมแรง
แล้วไม่ใช่พี่ไม่ได้ลงข้อศอกด้วยก็เลยกลายเป็นว่าไป search ใน ChatGPT ต่อว่าล้มยังไง ให้ไม่เจ็บล้มยังไงให้ไม่ให้ปลอดภัยแล้วก็เอาคลิปนั้นไปให้ ChatGPT ประเมินว่าคุณล้มถูกแล้ว
คือล้มอีกแล้ว
คุณล้มถูกแล้ว
อันนั้นไม่ได้ลงนะมันหงายไปเลย
อะไรนะ
ไปเลย มันไปทั้งตัว
คือ หงายไปเลย
มันทันคิดเหรอพี่ว่าต้องลงแบบไหน
เออ
พี่เป็นคนที่ต้องหาตรรกะกับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตแล้วพอมันเกิดขึ้นก็ถามว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ทุกอย่างดีเสมอใช่ป่ะเราได้เรียนรู้อะไรมีคนถามเยอะมากว่า
อ่า
หรอเรื่องนี้ได้เรียนรู้ว่าอะไรเรื่องที่พี่ได้เรียนรู้ว่าหนึ่งทีมงานพี่โคตรไวเลย ล้มไม่มันยังถ่ายอยู่เลย
โซเชียลไวมาก
มันยังถ่ายเผอิญว่ามันกำลังจะถ่ายไปกำลังจะไปแกล้งพนักงานคนหนึ่งไปยืนฟังเขาอยู่ไงถ่ายประมาณ30วิก่อนหน้านั้นกำลังจะออกไปเซอร์ไพรส์ลื่นปุ๊บ หันกลับไปมันก็ยังถ่ายอยู่ และอีกสี่กล้องอีกสี่แผนกก็ยืนถ่าย
ถ่ายอยู่
เพราะเราสอนทีมงานว่าเราเป็นสื่อ
ครับ
บริษัทเราเป็นสื่อจากนั้น
record ไว้ก่อน
ต้องไว
record ไว้ก่อน อย่าหยุด record จนพี่บอกว่าพี่ไม่ไหวแต่ตอนนั้นพี่ไม่ได้เจ็บไง
อ่า
พี่ต้องประเมินว่ายังไงต่อยังไงต่อ
ได้พัก
แล้วภายใน5 นาทีไปลงเองเฉยเลย
อ่า
ยังไม่ได้บอกให้ลงด้วยนะไปลงซะงั้น
เขาลงก่อนเลย
แม่เมื่อโทรมาเป็นแล้วภาพที่มันออกไปโอ้โหมัน
มันดูรุนแรงครับพี่
นั่นแหละก็ช่วงเดือนที่ผ่านมาก็มีแต่คนถามเรื่องนี้ก็ดีขึ้นแล้ว
ครับ
แล้วก็ได้เรียนรู้ว่า ต้องดูแลร่างกายสร้างกล้ามเนื้อให้เยอะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะล้มเมื่อไหร่ แล้วหลังจากนี้ไปเอ็กโคแล้วไม่มีแล้วนะหายไปละ
เคลียร์เรียบร้อยแล้ว
ครับ
โอเคครับขอบคุณพี่วู้ดดี้มาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยวนี้เซ็นกันนะครับ
รูปกันครับ